ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใครอยากจะเติมโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ทั่วประเทศครับไอเดียเด็ดๆไอเดียดีๆสนุกสนุกกับรายการสอนศิลป์มีแบบนี้ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์นะครับวันนี้ถึงคิวของน้องพล พลจะมีไอเดียอะไรที่เอามาทำให้สมาชิกชาวสอนศิลป์ของเราได้ว้าวกันสำหรับวันนี้เนี่ยรอติดตามดีกว่านะครับ ไปดูพี่พลทำงานเลย
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
หน้าตาฉันเป็นแบบไหนนะ โอ้โห หล่อเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย เอ้าสวัสดีครับ โอ้โหแอบมองพี่พลอยู่ตั้งนานว่าแต่น้องๆล่ะครับชอบส่องกระจกแบบพี่พลหรือเปล่า ตอนเด็กๆเนี่ยนะ หน้ากระจกเนี่ยเป็นที่โปรดของพี่พลเลยแต่วันนี้นะครับเราจะมาสำรวจหน้าตาตัวเอง มองลักษณะเด่นบนใบหน้าตัวเองนะครับเพื่อที่จะมาทำเป็นเกมเล่นกัน จุดเด่นของเกมนี้นะครับคือหน้าตาของน้องๆเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะเพราะหน้าตาพี่พลเองเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นติดตามดูกันได้เลยครับไปดูกันเลยครับ โอ้โหตรงหน้านี่มันใหญ่มากเลย เพราะว่าเราจะทำเป็นใบหน้าอันเบอร์ของเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นมาเริ่มที่ส่วนของใบหน้าก่อนครับใบหน้าจะวาดเป็นตัว U ต่อไปเป็นส่วนหูครับหูก็เป็นรูปครึ่งวงกลมครับ แล้วก็ข้างในหูครับ ส่วนต่อไป ก็จะเป็นผมทรงผมนะครับก็จะเป็นทรงหน้าม้า แล้วก็ส่วนผมข้างบนนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนคอ แล้วก็จะเป็นส่วนเสื้อนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญนะครับคือนี่เลยครับจะวาดเป็นวงกลม2วงอยู่ตรงเสื้อนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราจะเจาะเพื่อที่จะนำมือของเราเนี่ยสอดออกมานะครับ เราจะตกแต่งด้วยสีที่เราจะใช้เป็นสี oil pastel นะครับเริ่มจากส่วนผมกันเลยผมจะเป็นสีน้ำตาลแดงเราวางแนวนอนแล้วก็ปาดเลยนะครับ เราจะใช้สีน้ำตาลที่เข้มขึ้นนะครับมาตัดขอบเพื่อให้มีมิติมากขึ้นนะครับ ระบายสีผมได้ตามใจชอบเลยนะครับมาระบายสีลวดลายของเสื้อกันดีกว่าครับพลจะใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับวนๆนะครับให้เป็นเหมือนเสื้อลายจุดนะครับ นี่นะครับพลจะใช้สีฟ้าอ่อนนะครับวนเพิ่มเข้าไปนะครับเป็นการไล่สีนะครับเพื่อที่จะให้มันดูสว่างขึ้นครับ แล้วเราก็ไปเจาะวงกลม2วงนี้ออกครับ ต่อมานะครับเราจะมาวาดส่วนต่างๆบนใบหน้ากันครับน้องๆจดจำส่วนต่างๆบนใบหน้ามาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมาวาดกันเลยครับจะเริ่มที่ตากันเลยนะครับตาก็จะเป็นวงกลม ถ้าน้องๆอยากให้ตาเท่ากันเป๊ะเนี่ยนะครับน้องๆก็ตัด1ชิ้นนะครับแล้วก็มาทาบอีก1ชิ้นได้นะครับ แล้วก็ตาดำ แล้วก็ตาขาวครับ ส่วนในตาขาวนะครับแล้วก็แววตาเนี่ยเราจะใช้เป็นสีออยล์พาสเทลสีขาวเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับต่อมาจะเป็นจมูกอันนี้ก็จะวาดเป็นกลมๆเลยนะครับ ส่วนสุดท้าย ไม่ขอวาดเป็นปากครับ ขอวาดเป็นลิ้นแทน จมูกนะครับจะระบายเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็จะระบายสีส้มเข้มนะครับเป็นขอบนะครับ แล้วลิ้นนะครับลิ้นจะใช้เป็นสีชมพู เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำไปตัดกันครับ นี่เลยครับตัดเสร็จออกมาแล้ว และตรงนี้ก็เจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปหน้าตาของเราก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่เลยครับพี่พลเนี่ยนำไปติดเทปกาวสองหน้าแบบหนานะครับขึ้นมาด้วยอย่างนี้ ติดไว้ทุกอันเลยเรามาลองจัดวางหน้าตาคร่าวๆกันดีกว่า เล่นคนเดียวก็อาจจะไม่สนุกนะครับแล้วก็อาจจะยากด้วยเพราะฉะนั้นพลมีพี่คนหนึ่งมาช่วยพลเล่นครับขอต้อนรับพี่หมูครั
มาแล้วครับ
บ
สวัสดีครับน้องพล
สวัสดีครับพี่หมู
พร้อมนะครับ
มาเลยครับพี่หมูครับพลอยากได้ชิ้นส่วนหน้าตาแล้วพี่หมูอย่าแกล้งพลนะครับ
พี่สัญญาเลยด้วยเกียรติของสอนศิลป์
อ๋อ
พี่จะไม่แกล้ง
อ๋อ
พี่จะไม่แกล้งพลครับ
โอ้ได้เลยครับพลพร้อมแล้วครับ
อ่ะ ล่างลงมาอีกครับล่างลงมาอีกอีกนี้ครับ โอเค
โอเคครับ
ไปเลยครับมั่นใจ
ปุ๊บ
โอ้โห อีกนิดครับ
โอ้โห
แขนถึงไหมครับ
ปุ๊บ
โอ้
โอ้ยอยากเห็นมากเลยครับ ไหนขอดูเลยนะครับ
หนึ่ง
สองสาม
สองสาม
ทำไมปากมันอยู่ตรงคออย่างเงี้ยพี่หมู
โอเค
โอเคถือว่าเป็นชิ้นงานที่สนุกมากเลยนะครับอาจจะเล่นกับผู้ปกครองที่บ้านหรือว่าอาจจะทำเล่นกับเพื่อนก็สามารถทำเล่นกันได้นะครับถ้าน้องๆทั้งบ้านทำแบบเดียวกับพี่พลก็อย่าลืมส่งมาให้พี่พลดูด้วยนะครับอย่าลืมนะครับส่งเป็นคลิปวิดีโอหรือว่ารูปภาพก็ได้นะครับส่งมาพี่พลจะดูแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับ วันนี้พี่พลกับพี่หมูขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ช่วงสอนศิลป์ Inbox
จบชิ้นงานของพี่พลไปเรียบร้อยมาถึงชิ้นงานของน้องๆที่จะส่งมาให้ดูในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับผมจะค่อยๆทยอยออกอากาศกันกับช่วงนี้สอนศิลป์ Inbox ครับผมนี่วันนี้คราวนี้มาเป็นคลิปมาดูกัน
สวัสดีค่ะพี่โจ หนูชื่อน้องเดียอายุ8 ขวบ วันนี้หนูทำชิ้นงานเป็นวิดีโอมาฝากพี่โจค่ะ อันนี้หนูวาดรูปคนแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นแผ่นสีสีตกลงมา หนูมีคำถามให้พี่โจทายค่ะ สีแบบสีแผ่นแบบนี้มันมีคำบอกรักพี่โจอยู่นะคะ ขอให้พี่โจหาแล้วมาบอกในรายการสอนศิลป์ด้วยนะคะ
ฮะ ให้ทายว่าอะไรดี <laughs> พี่โตต้องทายว่าอะไร เอาแล้วหายังไงอะ ยอมแพ้อ้าวยอมแพ้พูดหาไม่เจอเลยไม่รู้ว่ายังไง ผมตกลงมาบอกรัก falling in love ส่งให้แปลไปมั่วเลยซั่วเลยนะยังไงเฉลยว่าไงครับทีมงานเฉลยมาว่าเป็น <laughs> เขียนบอกรักพี่โตพี่พลพี่เคที่ซ่อนไว้ข้างล่างต้องซูมวิดีโอ <laughs> ขอบคุณมากน้องเดียขอบคุณมากเลยนะครับแต่ว่ายอมแพ้โอ้ทายอย่างนี้ยังไงก็ทายไม่ได้แพ้ยอมแพ้ยอมแพ้ยอมแพ้ให้ขอบคุณมากเลยน้องเดียขอบคุณมากครับ
ส่งผลงานของน้อง ๆ เข้ามาได้ที่ www.facebook.com/sonsilclub อีเมล address สอนศิลป์ @thaipbs.or.th ตู้ปน12 ปนฝประดิพัฒน์กรุงเทพ 10404 ครับ
หมดเวลาลงเรียบร้อยแล้วนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการสอนศิลป์ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ทางไทย PBS ของเราเช่นเดิมครับผมวันนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน